สวัสดีค่ะ ชาวเรือ chaelisa ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเจาะโมเมนต์ความเรียวของคู่นี้กันอีกเช่นเคยนะ ความเรียวของคู่นี้มันอยู่ตรงที่ความรู้สึกที่เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันนั่นเองค่ะ สองคนนี้เป็นมากกว่าเพื่อน จนกลายเป็นเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันไปแล้วจริงๆ จากพรวันเกิดแชยองถึงลิซ่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมา เป็นประโยคที่แฝงความหมายประมาณว่า ถึงจะไม่ได้เกิดมามีสายเลือดเดียวกัน แต่ก็รู้สึกเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันตลอดไป รักเธอมากๆเลยนะ Love you so so much นี่นะคะ จากคำอวยพรประโยคนี้นะคะ ฝรั่งมักจะใช้กับเพื่อนที่รู้สึกว่าสนิท จนรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนั่นเองค่ะ คุณแม่อัปเดต IG ถ่ายรูปคู่กันกับลิซ่า ในมือคุณแม่มีสายคล้องโทรศัพท์รูปหัวใจสีฟ้าสดใส วันที่ 31 เดือน 5 ปี 2022 แชยองอัปเดตสตอรี่ถ่ายรูปเซลฟี่กับลิซ่า ระบุข้อความว่า โซนถ่ายรูป ในมือถือโทรศัพท์ที่มีสายคล้องโทรศัพท์ เป็นรูปหัวใจสีฟ้าสดใสเหมือนของคุณแม่เปี๊ยบ วันที่ 11 เดือน 2 ปี 2020 ย้อนไปดูคำอวยพรวันเกิดจากพี่อลิสถึงแชยอง พี่สาวแชยองเรียกน้องสาวว่าโรซี่พุบ ซึ่งลิซ่าก็เรียกแชยองว่าโรซี่พุบด้วยเหมือนกัน
Rosy Poop이라고 <laughs> 저장해놨단 말이에요.
วันที่ 13 เดือน 7 ปี 2020 แชยองซื้อช่อดอกไม้สีเหลืองสดใสส่งให้พี่สาวในวันเกิด ร้านขายดอกไม้อัปเดต IG เป็นรูปลายเซ็นของแชยองและลิซ่า นั่นก็แปลว่าคนที่ไปส่งแชยองซื้อช่อดอกไม้ให้พี่อลิสคือลิซ่านั่นเอง ตอน blackpink มาไทย คนแรกที่คุณแม่เข้าไปกอดก็คือแชยองของเรานั่นเองนะคะ คุณแม่ลิซ่ายังเตรียมข้าวเหนียวมะม่วงไว้สำหรับแชยองโดยเฉพาะอีกด้วย แชยองชอบทานมะม่วง คุณแม่บอกแชยองว่า for you
It's for you. ข้าวเหนียวมะม่วง
คุณแม่ลิซ่าเลือกนั่งข้างแชยอง และโอบกอดเธออย่างอ่อนโยนเมื่อเห็นแชยองร้องไห้ เป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นมากจริงๆค่ะ
눈물 나. 또 운다.
เป็นไงบ้างล่ะคะ น่ารักอบอุ่นเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆใช่ไหม สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า